ตอนที่ผมอายุ 19 ชีวิตช่างน่าอนาถเหลือเกิน ผมมีความรักกับหวานใจวัยมัธยม เราเป็นคู่ที่โคตรน่าหมั่นไส้เลยล่ะ ไปโรงเรียนเราก็ไปด้วยกัน โรงเรียนก็เหมือนกัน เราหารค่ารถไปโรงเรียนด้วยกัน แล้วเราก็ยังอยู่หอเดียวกันด้วย เราพากันเดินเข้าห้องเรียน พากันกินอาหารมื้อเช้าแล้วค่อยเข้าห้องเรียน ตัวแทบติดกันเลยก็ว่าได้ เรียกได้เลยว่าที่สุดของ ความรักแบบหัวปักหัวปั๊มพอเรียนกันไปได้ครึ่งปีแรก ของวิทยาลัย เธอได้พบกับเบียร์ และก็พวกหนุ่มๆภายในคืนเดียวกัน แล้วเธอก็นอกใจผม ชีวิตผมพังไปเลย ไม่ยอมเข้าห้องเรียน ผมแทบจะไม่เป็นอันกินอะไรเลย เขามีประโยชน์ไม่ตกถึงท้อง ผมหยุดเรียนหนังสือ ผมไม่สนอะไรเกี่ยวกับโลกเลย ลุกออกจากเตียงยังทำไม่ได้ ผมไม่คิดถึงมันจนกระทั่งหลายปีต่อมา การอ่านเปลี่ยนชีวิตผม ผมยังคงอ่านหนังสืออยู่ มันเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้ผมผ่านทุกอย่างมาได้ ผมได้หนังสือพิมพ์ของโรงเรียนฉบับหนึ่งผมเปิดขึ้นมา แล้วก็มีโฆษณาเต็มหน้ากระดาษ มันเป็นรูปหาดทรายสีขาว น้ำทะเลสีคราม ต้นปาล์มใหญ่สีเขียว แล้วมีพาดหัวด้านบนของโฆษณาว่า เพ่นเถอะ ต้องการนักเรียนเพื่อทำงานในช่วงฤดูร้อนในสาธารณรัฐโดมินิกัน ผมก็เลยเผ่นลงไปที่นั่น คืนหนึ่งเพื่อนผมเควินกับผม โดดขึ้นรถไปกัน หลังจากไม่ค่อยมีลูกค้าแล้ว เราขับรถไปตามถนนเส้นนี้ 85 ไมล์ต่อชั่วโมง ในรถหน้าต่างเปิดโล่ง แล้วลมมันก็พัดเข้ามา ไอชื้นที่น่าอัศจรรย์ ถ้าคุณเคยไปแถบคาริเบียน อากาศแบบชื้นพัดเข้ามามันช่างน่าวิเศษ เมื่อเราไปถึงโค้งแห่งหนึ่ง เราเข้าโค้งด้วยความเร็ว 85 ไมล์ต่อชั่วโมง โค้งนั้นเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เท้าของผมมาเหยียบอยู่บนเวทีกับคุณในวันนี้ เควินคว้าพวงมาลัยแล้วตะโกนว่าจับให้แน่น แล้วผมก็เกาะไว้แน่น รถเริ่มถลายไปข้างทาง มันเกิดขึ้นอย่างช้าๆ เควินคว้าพวงมาลัยไว้ พยายามหักให้พ้นโค้ง แล้วก็ชนเข้าอย่างจัง ถึงตรงนั้นผมชำเลืองมอง เควินตะโกนออกมาสุดเสียง ออกไปจากรถ แบรนดอนออกไปจากรถ ผมมองดูก็เห็นว่าหัวเขามีแผลเปิดอยู่ ผมดึงตัวเขาออกมาจากทางกระจกหน้ารถ เขาร้องโหยหวนอยู่ตรงนั้น แล้วผมก็ยืนขึ้นจนไปอยู่ที่กระโปรงหน้ารถ ผมมองดูก็รู้ว่ามีเลือดท่วมตัวไปหมด ผมจำได้ว่าผมมองสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างช้าๆ แล้วก็คิดว่า ผมทำอะไรแล้วหรือยัง ผมเริ่มเห็นภาพต่างๆในชีวิตของผม เมื่อผมถูกล้อมรอบไปด้วยผู้คนที่ผมห่วงหา มีเค้กก้อนหนึ่งวางอยู่ตรงหน้าผม เพื่อนๆของผมร้องเพลงอยู่ตรงนี้ ส่วนแม่ของผมร้องนำเพลงนั้น น้องสาวของผม แกว่งชิงช้าแล้วก็ยิ้ม อยู่ข้างๆผม มันทำให้คุณประหลาดใจได้นะ ผมได้รับหรือยัง ผมได้รักอย่างเปิดเผย และอย่างซื่อตรง อย่างสุดหัวใจหรือยัง หรือผมกักมันไว้เพราะเคยเจ็บปวดกับมัน จนกระทั่งผมเกือบจะหมดสติผมสังเกตเห็นแสงแวววาวเหมือนกับประกายไฟบางอย่างที่สว่างไสว มีเงาสะท้อนรอยเลือดบนกระโปรงรถทำให้ผมมองขึ้นมา แล้วมันก็มีความสว่าง ว่า ของพระจันทร์ที่กลมโตในค่ำคืนนั้น ผมรู้สึกได้ทันทีถึงความสัมพันธ์กัน เหมือนผมรู้อยู่แล้วละว่า ยังไงผมก็ต้องไม่เป็นไร ผมรู้สึกได้ถึงชายร่างใหญ่อยู่กลางอากาศ เอื้อมมือลงมาหาผมแล้วยื่นตั๋วทองคำแห่งชีวิตให้ผม เขามองลงมาแล้วก็พูดว่า เอาไปเลยเจ้าเด็กน้อย เธอยังมีชีวิตอยู่ เธอยังรักอย่างจริงจังได้ แต่ตอนนี้เธอรู้ดีว่าเข็มนาฬิกากำลังหมุนไปเรื่อยๆแรงดลใจจากความตายผมได้มาตอนอายุ19มีคนถามทำไมประสบความสำเร็จได้ขนาดนี้เพราะตอน19ผมได้แรงดลใจไงคนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจหรอกจนกระทั่งอายุ60เข้าไปแล้วอ๋ออย่าวิตกไปเควินกับผมเรายังมีชีวิตทั้งคู่ดูสิทุกอย่างโอเคผมรอดมาได้แต่มีอย่างหนึ่งที่ผมได้มามันคือห้วงเวลานั้นและคำถามหลากหลายเหล่านั้นเพราะผมจำได้เกี่ยวกับมันตอนที่ผมกำลังฟื้นตัว ผมคิดว่ามันเรื่องอะไรกันทำไมผมรู้สึกหม่นหมองกับห้วงเวลานั้นได้ขนาดนี้ผมเคยคิดว่าขณะจิตสุดท้ายของชีวิตมันต้องมีการหลุดพ้นอะไรสักอย่างแต่ผมไม่มีความสุขเลย ผมถึงได้สำนึกว่าเพราะผมใช้ชีวิตอย่างนี้ไงล่ะผมไม่ได้อยู่มาเพื่อตอบโจทย์อะไรเลย ผมรู้ว่าผมมีคำถามอยู่ผมได้ใช้ชีวิตไหมผมได้รักไหมผมทำอะไรแล้วหรือยังผมเข้าใจแล้วมันคือคำถามที่ผมจะเริ่มประเมินตัวเองในบั้นปลายของชีวิตมันได้ให้พลังแก่ผมซึ่งคุณเวนไดเออร์สอนผมเกี่ยวกับพลังแห่งเจตจำนง ลมหายใจที่สูดเข้าไปนั่นแหละรู้สึกถึงมัน เหมือนคุณได้รับพรแค่ไหนแล้วที่มีชีวิตอยู่นั่น เหมือนคุณได้รับพรแค่ไหนแล้วที่คุณยังมีชีวิตอยู่เหมือนคุณได้รับพรแค่ไหนแล้วที่คุณยังมีลมหายใจอยู่คุณมีบางสิ่งอยู่ภายในที่คุณต้องปฏิบัติกับมันที่คุณต้องส่งเสริมมันที่คุณต้องมอบให้มันที่คุณต้องพามันไปที่คุณจะต้องรักมันเพราะคุณมีบางสิ่งไม่ใช่แค่อยู่ในตัวคุณคุณยังอยู่ที่นี่ด้วยเหตุผลบางอย่างแล้วตอนนี้คุณต้องได้รับพรอันประเสริฐนั้นจงรับพรอันประเสริฐนั้น